สวัสดีค่ะท่านผู้ชมค่ะต้องเป็นออกสอง สองสองสองทางนะคะไม่รู้เรียกว่ายังไงเนาะ โอ้ยเห็นแต่เลขสองนะคะ เลขสองกับเลขอะไรอะ เลขแปด แปดสองหรือว่าหกสอง มอง แต่ว่าสองนะชัดนะคะสองชัด ค่ะท่านผู้ชมค่ะแนวทางนะคะ เลขธูปปูนะคะ อ่ะ ใครชอบก็ตามนะคะไปเป็นแนวทางเนาะ เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะคะก็โปรดใช้วิจารณญาณทุกครั้งในการรับชมด้วยนะคะ ไก่มือไก่เว้นเดียวเนาะ ตาเพิ่นฝันว่าเพิ่นได้เหาะอายุเจ็ดสิบห้าเจ็ดสิบหก มีอย่างอีก เดี๋ยวเขาจะขอปิดเสียงไว้ก่อนนะคะท่านผู้ชมขาคลิปจะได้ไม่ยาวเนาะ อ่ะได้ฟังความฝันตาตาอยู่ซื่อกะเดินมานะคะมามาเจอแอดกำลังขอโชคกระปูอยู่ เดี๋ยวแอดก็สิขอ อ่าสวดมนต์นิดหนึ่งนะคะท่านผู้ชมเฮา เราก็จะรอตัวเลขธูปนะคะ อ่ะเดี๋ยวขอดูเป็นตัวแรกก่อน ว่าปูเป็นไหยังเหมือนเลขเจ็ดมาเลยนะ ใช่ไหม ยังไม่เห็นนะยังไม่เห็น ตาฝันว่าได้เหาะเนาะอายุตาเจ็ดสิบห้าเจ็ดสิบหกนะคะ แต่ว่าคือถ้าจุดทีไรนะคะ ส่วนมากก็ คือมามาเลยก็คือส่วนมากฮานอยก็มานะ เผื่อใครมาเห็นคลิปนี้แล้วก็มีโชคนะคะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะท่านผู้ชมคะก็เป็นความเชื่อเนาะเดี๋ยวจะเล่าให้ฟังนี่นี่แอดกำลัง แอดกำลังเอาเอาเทียนเอาเอาเทียนซองไอเทียนล้นนะเทียนซอง อ่ะอยากบอกว่าเมื่อเช้าแอดจุดอยู่เจ้าที่อยู่บ้านนะเจ้าที่เอ่อต้นพยุงแอดนะแตก แตกออกสองข้าง แล้วก็จะมีน้ำยางไหลออกมาใช่ไหมคะพยุงแต่ว่าปกติแล้วก็ไม่ค่อยจะมีเท่าไหร่นะ ยางออกมา แล้วทีนี้เห็นแอดเห็นนะ แอดกลับไปดูตัวเลขนะแอดถ่ายไว้อยู่นะ เดี๋ยวเดี๋ยวแอดจะลงใส่ด้วยกันเลยกับคลิปนี้เพราะว่าเป็นเรื่องแปลกนะ ธูปนี้ก็จุดได้สามแปดสองนะ ตัวนั้นก็จุดได้แปดสองนะคะท่านผู้ชมอันนี้ก็เป็นความเชื่อเนาะ เดี๋ยวแอดจะลงแบบ เอาลงให้ดูอ่ะก็นี่แอดยังนั่งอยู่เป็นเรื่องแปลกนะคะเผื่อใครวันนี้เอาไปเป็นแนวทาง หวย ฮานอยนะคะหรือว่ายังไงก็เอาไปวิเคราะห์ไตร่ตรองดูนะคะสังเกตนะเห็นไหมสามแปดสองนะคะแต่แต่ตัวนั้นจะเห็นแค่แปดสองนะคะ อ่าเดี๋ยวค่อยท่านผู้ชมก็ค่อยเอาไปเปรียบเทียบกันดูนะอ่าเห็นตัวเลขชัดไหม ก็คือเรื่องแปลกนี่ ที่แรกก็ว่าจะอันนี้อยู่ เห็นไหมคะเห็นไหมเห็นอยู่ใช่ไหมเห็นไหม เห็นไหมเป็นเรื่องแปลกนะคะเรื่องแปลกจริงๆเพราะว่า เมื่อเช้าแอดไปจุดนะ เดี๋ยวเดี๋ยวจะลงให้ให้ให้ดูเป็นเรื่องแปลกนะอ่าเดี๋ยวจะเอาสองคลิปใส่กันเลยนะคะเดี๋ยวให้ท่านผู้ชมก็ แยกแยะนะคะเพราะว่าคนละสถานที่นะ คนละสถานที่แต่ว่าตัวเลขแบบ ทำไมมา เหมือนกันคล้ายกันอะไรอย่างนี้เนาะอ่ะก็เผื่อใครไปเป็นแนวทางนะคะ หวยฮานอยหวยลาวนะคะหรือว่า เลขไทยนะคะก็เอาไปวิเคราะห์ไตร่ตรองเนาะ อ่ะ แต่ว่าเอ่อ แต่ว่าสูตรแอดเนาะสูตรแอดก็มาสามอยู่นะเดี๋ยวก็ลืมแล้วนะคะลงลงนี่ คือลงเลขสูตรไปนี่ก็ลืมอยู่นะ ว่ามีตัวไหนมาบ้างเนาะ อ่ะก็ลองเอาไปวิเคราะห์ใส่กันดูนะคะขอบพระคุณมากๆนะคะใครที่เข้ามาติดตามนะคะ จุดเลขธูปวันนี้นะคะขอให้